ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้ก็มากินข้าวทำระบบแจ่วแจ่วจ้ำนะ รถตำแจ่วบ่
โอเคโอเค โอเค
โอเค ชวน เอฟ ซี กินข้าวหน่อยสิคะ คุณเตี้ย
มากินข้าวเด้อ
ทำข้าวบักใหญ่บอกว่าเมื่อย
มี
ไม่ได้ไปทำอะไรก็บอกว่าเมื่อย
มีปลาด้วย
ทำข้าวนี่โหไม่ต้องพูดนี่ปลาปลาอะไร
ผักด้วย
ปลาอะไรคะ
ไม่รู้ชื่อปลา
ปลากระพง
อืม ไม่เคยเห็น
อืม ไม่เคยเห็นก็เบิ่งซะ
อันนี้ว่าปลากระพงเนาะ
อ่า
เพราะว่าปลาเป มันไม่ใช่ปลากลม เรียกว่าปลาเป คือหมายความว่าปลาโตเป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  อืม
แซ่บบ่ หืม แซ่บไหม
อร่อย
อร่อย
อืม
แต่ไม่แซ่บ
ภาษาไทยเขาเอื้นว่าแซ่บแต่เราเอื้นว่าอร่อย
บอก อืมแซ่บกับอร่อยนี่คนละอย่างบอก
อีสานเขาเอื้นว่าแซ่บเนาะ ไทยว่าอร่อย
อืม ยายแต่งตัวอยู่ยังไม่เสร็จค่ะนางเอกแต่งตัวเป็นชั่วโมงตาถาว่าให้ค่อย
ก็มาคำใช่ นึกว่าไปประกวดนางงาม
<laughs> กินเลยไปล้างมือเลยไป ล้างมือก่อน
มามากินข้าวด้วยกันทุกคนเด้อ เดี๋ยวบ่ค่อยไม่เรียกเด้อ ลูกๆกับหลานพี่ๆน้องๆด้วย มันมืดเกินไปมั้งเนาะ
มืดโอเคอยู่
ก็ปลาในเนื้ออ่อนเนาะ เราก็จะเกิดมาไม่เคยได้กินเนาะ
ไม่เคยได้กินปลานี่บ่
อืม
อืม เลชวน
เนื้อ
เอฟ ซี กินข้าว
เนื้ออ่อนเนื้อนิ่ม
เอฟ ซี ยายกินข้าวหน่อยครับตัว หำ
นี่จับมาเลย เรียกคนกินข้าว คนอื่นแล้ว
เขาให้เจ้าเอิญไม่แม่นให้คอยเอิญเนาะ เลใส่เสื้อถูกทางหรือเปล่า ไม่ถูก ภาพมาอยู่ข้างหลังได้ไง
ไม่ ไม่มีถูกสักทีอ่ะ
แล้วไปตัดผมด้วยนะ ผมยาวแล้ว เดี๋ยวจะให้ นั่นไปตัด เดี๋ยวไปกับยาย ให้ตาเตี้ยตัดไหมเลย ให้พ่อเท่าท่าไปมือแล้ว
ไม่มีเวลาพาเธอ
ไปรูดของแล้ว อ่าไม่มีเวลาทาไปแล้วกินข้าวแล้วเจ้าจะไปสาย
เอ้า เดี๋ยวก็ลงวัดนู่น
โอ เค ลงวัดเดี๋ยวค่อยไปเขาจะประชุมเบิดมือผมบอก
แต่ไม่รู้ เขาพาไปเดินให้อยู่บนเดินไม่ได้
พาไปเดินให้เจ้าก็เดินไปขอเขามั่งครั้งนี้ก็ของค่อยไว้จังสิ
แต่ไม่หกไม่รู้เขาจะให้หรอ ให้หกอยู่เลยนะ
หกไม่หกก็เลย เป็นเหล้าเก่าค่อยไปปลูกกล้วยปลูกอะไรใส่หมดแล้วหวายอยู่ตรงนั้นก็ว่าไปเลย บอกแล้วทำให้หกเขาก็ไม่ให้รัฐบาลน่ะ พูดแล้วไม่อยากฟัง ปล่อยให้บ้านหกปล่อยให้ อืม ที่หกลุงลัง ถ้าเป็นปลาเหล่าแล้วเขาไม่ให้ก็ค่อยบอกเจ้าแล้วเจ้าก็ยังเฉยๆ เอาก็เรื่องจริงมาคิดทำไม ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ บ๊ายบาย thank you มาริกูดจุดกระดิ่ง